สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาถึงโปร 12.12 ของแอปม่วงกับแอปส้มกันอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการดูแลบ้านและก็ดูแลสวนว่าผมใช้อะไรบ้าง และอุปกรณ์ที่ผมจะเอาให้ดูวันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ผมใช้งานจริงทุกตัว มาดูกันนะครับว่า 12.12 ของเดือนเนี้ยมันจะมีตัวไหนลดราคาบ้าง ตัวแรกที่ผมใช้เป็นประจำก็คือ Masaru SCM 505 ตัวที่ผมเอาไว้ตัดขอบหญ้าเล็มขอบหญ้าเล็มขอบสนาม ตัวนี้จะใช้ใบมีดอยู่ที่ 9 นิ้วขึ้นไป ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวดีตัวหนึ่งที่ผมใช้งานเป็นประจำ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ไปดูคลิปรีวิวตัวนี้สามารถกลับไปดูได้เลยนะ ราคาปกติของเครื่องเปล่าตัวนี้ก็อยู่ที่ 1,700 กว่าบาท ถ้าเกิดเราซื้อตอนโปรเราก็จะได้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,400 กว่าบาท ถ้าเกิดชุดที่มีแบตมีอะไรเพิ่มเนี่ยก็ราคาเพิ่มขึ้นไปนิดนึง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้ ตัวที่2นี่คือตัว Tanzu ตัวเล็มหญ้าของ Tanzu ตัวนี้ผมก็ได้ใช้ตัวนี้บ่อยเหมือนกัน ก่อนที่ผมจะปรับมาเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ ผมก็ใช้ตัวเล็กมาก่อน แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Tanzu ที่เป็นลักษณะคล้ายๆกันเลย เกือบเหมือนกันเป๊ะเลยกับ Masaru SCM 505 ตัวนั้นครับเป็นตัวที่อึดพอสมควรเลย เราสามารถเอาไปตัดงานไล่งานสวนได้เป็นไร่เลยนะ ตัวนั้นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกัน ตัว Tanzu ตัวนั้นก็จะเป็นรุ่น TCLM 2000 นะครับ รุ่นนั้นถ้าเกิดเป็นราคาโปรตอนนี้ถ้าเกิดเป็นราคาโปรเราสามารถซื้อได้อยู่ที่ราคาประมาณ 1,200 กว่าบาท รุ่นเนี้ยแถมได้แบตมาด้วยนะ Tanzu เนี่ยก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ราคาจับต้องได้ ราคาไม่แพงเลย แล้วก็คุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับ Masaru เลย แต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาอาจจะไม่ได้มีแบรนด์ support ใหญ่เท่า Masaru แต่ก็มีประกันเหมือนกันเพื่อนๆลองดูได้ครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้บ่อยพอสมควรเลยก็คือเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ รุ่นนี้ก็จะเป็นของ Total ผมได้ทำการรีวิวคลิปตัวนี้ไว้แล้ว ตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้ดีมากๆเลย แล้วก็แบตเนี่ยอึดพอสมควรเลย ผมชื่นชอบเกี่ยวกับแบตของเครื่องรุ่นนี้มาก แต่ข้อเสียคือความหนักน้ำหนักของเขาเนี่ยมีน้ำหนักที่มากๆเลย ราคาครบชุดปกติแล้วราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท โปร 12 12 ตอนนี้เหลือ 3,800 นะ ตัวนี้ลดลงมาเป็นพันเลยนะ ตัวเนี้ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย ตัวต่อไปก็คือน้องใหม่ที่ผมเอาเข้ามาในปีนี้แหละ ก็คือเลื่อยไฟฟ้าหรือว่าเลื่อยแบตเตอรี่ของ Masaru รุ่นนี้ก็จะเป็น SCS 420 รุ่นนี้ผมก็ทำการรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะ เอาไปตัดต้นมะไฟ ต้นลำไยอย่างเงี้ย รุ่นเนี้ยผ่านตัดมาแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลย แบตหนึ่งก้อนเนี่ยตัดได้หลายต้นเลย ปกติแล้ว SCS 420 ตัวเนี้ยจะราคาอยู่ที่ 2,500 ถึง 2,600 บาท โปรเดือนนี้นะครับ 12 12 ตัวเนี้ยเหลืออยู่ 1,957 บาท เพื่อนๆลองเข้าไปตามลิงก์ได้เลยนะ ถ้าคนไหนชอบตัดต้นไม้หรือว่าตัดกิ่งไม้ที่มันใหญ่ขนาดแขนขนาดขาตัวนี้สบายครับ อีกตัวหนึ่งนะที่กองอยู่ตรงนี้ตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่น SCM 525 รุ่นเก่า ตอนนี้ Masaru ได้ออก SCM 525 เป็นรุ่นใหม่ออกมาแล้ว ลักษณะทุกอย่างนี่คล้ายกันหมดเลย แต่เขาจะอัปเกรดเรื่องการด้ามจับ ด้ามจับตัวนี้จะเป็นด้ามจับแบบเดี่ยวธรรมดา แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เขาเปลี่ยนมาเป็นด้ามจับเขาควายแล้วนะ คลิปครับเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้เอง เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูคลิปเกี่ยวกับรุ่นใหม่ SCM 525 ไปดูได้เลย ราคาตอนนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะ จากปกตินะครับตัวนี้ถ้าเกิดเป็นเครื่องเปล่าอยู่ที่ประมาณ 3,500 นะ เช็คราคาล่าสุดนะของแอปม่วง ถ้าเกิดเป็นรุ่น SCM 525 40 โวลต์ตัวนี้ถ้าเกิดเราเก็บคูปองทันนะ ตัวนี้เหลืออยู่ 2,000 ต้นนะครับ ไม่ถึง 2,500 นะ เพื่อนๆคนไหนเข้าไปดูแล้วอาจจะสับสนได้ว่าเฮ้ยมันเป็น 520 หรือ 525 รูปมันจะคล้ายกันมากๆเลย เพื่อนๆดูให้ดีๆว่าตอนที่เรากดสั่งซื้อเรากดเป็น 520 หรือ 525 ผมได้ถาม Masaru แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ ถ้าเกิดเราสั่งรุ่น 525 ด้ามจับจะได้เป็นด้ามจับทรงเขาควายหมดเลย ตัวเนี้ยจะไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเราต้องการด้ามจับที่แบบนี้เราไปสามารถไป 520 ได้ ซึ่ง 520 เนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ดีเหมือนกันแบตเตอรี่ของ 520 เนี่ยเราจะใช้เป็นแบตเดี่ยว ส่วน 525 จะเป็นแบตคู่ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทั้ง 2 อันไว้ให้เพื่อนๆทั้ง 2 อันเลย เพื่อนๆจะได้ประกอบการตัดสินใจว่าเราต้องการใช้แบบไหน และเครื่องตัวต่อไปที่ผมแนะนำแล้วผมใช้บ่อยนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ DEWALT รถเข็นตัดหญ้าที่เป็นแบตเตอรี่ รุ่นนี้จะใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ขึ้นไป 2 ก้อนในการทำงาน รุ่นนี้ก็จะชื่อว่า DCMW564 เครื่องนี้ครับเป็นเครื่องตัดหญ้าของ DEWALT ที่สามารถตัดหญ้าได้ดีพอสมควรเลย แต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาจำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ 2 ก้อน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องนี้ไม่ได้มีระบบเดินเองนะ ผมก็ใช้อยู่ที่สนามของผมเป็นประจำ แบตเตอรี่ 2 ก้อนผมใช้เป็น Flex Volt 12 แอมป์ ตัวนี้สามารถตัดได้ประมาณ 800 ตารางเมตรต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 1 ครั้ง แบตที่เขาใช้ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ครับ เราก็สามารถเปิดเครื่องตรงเนี้ยแล้วยัดแบตเข้าไปให้ได้ 2 ก้อน ตัวนี้จากราคาปกติอยู่ที่ 16,000 ถึง 17,000 นะ ถ้าเกิดเป็นช่วงโปรโมชั่น ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ ตัวนี้ราคาน่าจะเหลือประมาณ 13,000 ถึง 14,000 ก็ลดลงมาเยอะพอสมควร แบตเตอรี่กับเครื่องชาร์จก็ลดราคาด้วย เพราะฉะนั้นคนไหนที่กำลังมอง DEWALT อยู่ตัวนี้ก็น่าสนใจ และเครื่อง DEWALT อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ก็คือเครื่องตัดหญ้าแบบเขาควาย DEWALT 723 ตัวนั้นอ่ะจะเป็นแบบเขาควายเลยทรงน้ำมันตัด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 ตัวนั้นอ่ะก็ใช้งานดีมากๆเลย แล้วก็ลดราคาเหมือนกันนะ จากราคาปกติบางทีเราอาจจะเจอไปถึง 20,000 นะ ตัวนั้นก็จะลดลงมาเหลือประมาณสัก 15,000 16,000 และบางทีถ้าเกิดเราได้ดีลดีๆอาจจะลงไปถึง 14,000 เลย เพราะฉะนั้นตัวนั้นก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับ ดูของใหญ่ไปแล้วเรามาดูของเล็กๆน้อยๆบ้างเพื่อนๆผมอยากให้สังเกตดูไอ้ที่แขวนเครื่องมืออย่างเงี้ยที่ผม DIY ทำเอง เราสามารถเอาแบบพวกสว่านพวกหินเจียหรือว่าพวกเครื่องมือที่เอามาแขวนอย่างเงี้ยไอ้ตัวแขวนเครื่องมือพวกเนี้ยเราสามารถซื้อจากออนไลน์ได้เลยนะ แล้วก็แค่เอามายิงน็อตติดแขวนเครื่องมือแบบเนี้ยสะดวกมากเลย ของผมก็ใช้เป็นลักษณะที่มีความยาวที่มันแตกต่างกันตัวแขวนเครื่องมือพวกนี้ครับหลักสิบนะครับไม่ถึงหลักร้อยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนสนใจลักษณะแบบนี้ผมก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนกันเขาที่แขวนพวกนี้มันก็จะมีหลายทรงเหมือนกันนะมีทั้งทรงแบบยาวแบบยาวกว่านี้ก็มีหรือว่าจะเป็นทรงหยักๆเนี่ยเราสามารถแขวนเครื่องมือที่มันเป็นหยักๆได้แล้วก็จะมีรุ่นเล็กแบบนี้เราแขวนค้อนแขวนอะไรเงี้ยได้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าสนใจและราคาเนี่ยก็ไม่ได้ลดมากมายนะครับแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยมันก็มีส่วนลดนะประมาณ 10-20 บาทก็ต่ออันเนี่ยก็ถือว่าลดเยอะพอสมควรอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือตัวแขวนผนังแบบนี้ที่เราสามารถแขวนเครื่องมือได้ชุดแขวนผนังพวกนี้เราสามารถซื้อเข้ามาติดได้เลยแล้วก็เขาก็จะแถมไอ้ตัวห้อยเครื่องมือพวกนี้มาทำให้ช็อปของเราทำให้โต๊ะทำงานของเราสะอาดแล้วก็ดูดีมากๆเลยแล้วก็มีประโยชน์นะจริงๆไอ้พวกนี้ก็ห้อยได้ห้อยแว่นตาห้อยอะไรเงี้ยทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำมากๆก็คือแม่เหล็กแท่งแม่เหล็กเอาไว้ห้อยเครื่องมือ เพื่อนๆดูตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าเครื่องมืออุปกรณ์ของเราครับไม่ว่าเราจะทำสวนหรือว่าเป็นช่างใดๆก็ตามมันจะมีอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กเราสามารถซื้อไอ้เป็นแผงแม่เหล็กอย่างเงี้ยอย่างใบมีดตัวเนี้ยมันเป็นเหล็กแล้วเราสามารถเอามาแปะได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปค้นไปหานะพวกประแจพวกกรรไกรเงี้ยแปะดูดปึ๊บแล้วราคาเนี่ยดีมากๆราคาเนี่ยประมาณแบบร้อยกว่าบาทแล้วก็ได้ช่วงโปรมาใครชอบตัวนี้ก็ไปสอยได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปก็คือ เหล็กห้อยตัวเล็กๆแบบเนี้ย เพื่อนๆดูเหล็กห้อยตัวเล็กๆแบบนี้ที่เป็นแม่เหล็กเป็นตะขอเราสามารถแปะตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นแม่เหล็กเพื่อนๆดูเนี่ย ตัวละไม่กี่บาทนะแต่ความสามารถเขาเนี่ยเกินตัวมาก แล้วผมก็เอาไว้ห้อยแบบพวกอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นเรามีพวกน็อตพวกอะไรเงี้ยเราเกาะได้กุญแจสายไฟตัวเนี้ยถือว่าดีมากๆเลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ด้วยเดี๋ยวเราออกไปดูนอกบ้านกันนิดนึงว่าที่สวนของผมผมใช้อะไรอีกที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆสิ่งที่ผมอยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือโคมไฟโซลาร์เซลล์ อย่างที่เห็นอยู่ข้างบนตัวนี้ครับเขากำลังชาร์จแบตอยู่นะผมก็ซื้อครั้งที่แล้วเนี่ยโปร 11 11 ผมจัดมาประมาณเกือบ20 ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อโมดิ ตัวนี้เป็นรุ่น 30 วัตต์ซึ่งกำลังของเขาไม่ได้มีมากแล้วก็แบตเนี่ยไม่ได้มีเยอะเพราะฉะนั้นแล้วความตั้งใจของผมขอแค่ให้มันมีความแสงสว่างตอนกลางคืนบ้างเนี่ยก็โอเคตัวนี้ราคาที่ผมได้มานะอยู่ที่200ต้นๆนะตอน1อันนะแล้วแผงเขาได้เป็นแผงโมโนด้วยอันเนี้ยดีเลยแต่ข้อสังเกตนิดนึงนะถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้มันสว่างถึงเช้าผมทดลองมาแล้วผมไม่เคยได้เลยจริงๆครับแสงไฟตัวนี้มันมีข้อดีก็คือมันสว่างมากแต่ข้อเสียของเขาคือเขาไม่ได้มีรีโมทมาให้ด้วยโหมดการทำงานมันมีแค่โหมดเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขารับแสงเต็มที่เขาอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงเช้าของผมเนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณตีหนึ่งตีสองหลังจากนั้นก็อาจจะดับไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่จำเป็นต้องถึงเช้า เราต้องการแสงสว่างในสวนของเราเนี่ยช่วงหัวค่ำไปถึงเที่ยงคืน ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยราคาของเขานะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆก็คือตะขอแขวนสายยาง เนื่องจากสวนของเราก็มีขนาดที่ใหญ่และสายยางเนี่ยมันก็มีหลายตัวแล้วผมก็มีปั๊มน้ำตรงนี้เอาไว้รดน้ำต้นไม้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นแล้วสายยางผมก็จะใช้ลายแบบเป็นสาย PVC ธรรมดาแบบนี้ติดเข้ากับหัวสปริงเกอร์ เอาไปวางตรงนั้นตรงนี้ตามจุดได้ แต่สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูก็คือสายยางแบบใหญ่ สายดับเพลิงแบบนี้ สายดับเพลิงแบบนี้ความกว้างของสายตัวนี้นะอยู่ที่ 1.5 นิ้ว 1.5 นิ้วเนี่ยเราจะต้องมีปั๊มน้ำที่มีความดันเพียงพอ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความดันเพียงพอของปั๊มน้ำนะตัวเนี้ยส่งน้ำได้เยอะมากๆ ผมได้ใช้งานร่วมกับหัวดับเพลิงที่เป็นขนาด 1 นิ้ว เพราะว่าสายเขามา 1.5 แล้วก็มาลดอยู่ที่ 1 นิ้ว ความแรงของการปล่อยน้ำและพ่นน้ำเนี่ยถือว่าเยี่ยมยอดเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า เดี๋ยวได้เข้าใจเนาะตัวนี้ แต่ว่าก่อนจะเปิดให้ดูเดี๋ยวเพื่อนๆดูตรงนี้ก่อน นี่คือที่แขวนเก็บสายยาง เสาตัวนี้ครับเป็นเสาที่ผมติดเข้าไป 2 อันนะข้างบนและข้างล่าง เวลาเราทำงาน เวลาเราจัดเก็บอย่างเงี้ยเราสามารถเอาสายยางเนี่ยมาม้วนได้ไม่ว่าจะเป็นสายยาง PVC หรือเป็นสายยางลักษณะแบบนี้ นะครับ เราก็แค่ทำเข้าไปแล้วเราก็ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย สะดวก เวลาเก็บก็เป็นระเบียบ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะที่ผมใช้เวลารดน้ำต้นไม้หรือว่ารดน้ำหญ้า เนื่องจากน้ำในปริมาณที่มากับสายยางอ่ะมันมีความเยอะอยู่แล้ว และหัวตัวเนี้ยเขาสามารถจ่ายน้ำได้ดีมากๆเลย เราสามารถปรับได้ด้วยนะ ไปแบบลักษณะแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบมุมที่มันกว้างขึ้นอย่างเงี้ยก็ทำให้สะดวกดีนะ แล้วก็แบบแคบ อย่างเงี้ย ยิงไปโอ้โหแบบ เอาจริงๆนะน่าจะ เป็น10 เมตรนะครับยิงไปไกลเลยเพราะฉะนั้นเลือกตามความเหมาะสมของเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนตัวนี้ผมก็แนะนำเป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีสวนแล้วก็มีน้ำเพียงพอเนี่ยในการรดน้ำเนี่ยติดหัวตัวนี้สักอันเราจะช่วยในการทำงานได้ดีมากขึ้นเลยงานเสร็จเนาะตัวนี้ เราก็สามารถม้วนสายยางจัดเก็บคืนได้เหมือนเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบให้สายยางของเราเก็บเป็นที่เป็นระเบียบซื้อตัวนี้ครับมาแขวนไม่ผิดหวัง เพื่อนๆจะเห็นนะว่าพวกไฟโซลาร์เซลล์ผมได้ติดตามเสาลักษณะแบบนี้ไปรอบบริเวณบ้านเลย ซึ่งการใช้งานของผมก็ว่าโอเคนะถึงเขาจะไม่ติดถึงเช้าพวกเนี้ย ผมก็ถือว่าผ่านราคาแค่200นิดๆผมว่าโอเคและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆก็คือพวกสปริงเกอร์ใช่อยู่ว่าสปริงเกอร์ส่วนมากที่เราเห็นเป็นแบบ pop-up เนี่ยมันจะต้องฝังดินแต่ของผมผมก็ไม่ได้ฝังดินนะผมสามารถติดขึ้นเหนือดินได้เลยโดยการที่เอาสปริงเกอร์ของเราเนี่ยไปติดตั้งกับท่อ4หุ่นที่เรามีอยู่แล้ว ผลลัพธ์ผลงานเนี่ยก็ถือว่าโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่อยากฝังแบบผมไม่จำเป็นต้องฝังก็ได้เดี๋ยวผมพามาดูและนี่ก็คือหัวสปริงเกอร์ที่ผมเลือกใช้นะครับเขาจะมีหลายขนาดนะเขาจะมีขนาดสั้นแบบนี้แล้วก็มีขนาดยาวขึ้นมาหน่อยการทำงานไม่ได้ต่างกันมากระยะยิงก็ไม่ได้ต่างกันเลยแค่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบสั้นอย่างเงี้ย พอเขาหัวสปริงเกอร์ดีดขึ้นมาข้างบน เราจะเห็นว่า เขาจะไม่สามารถลดน้ำ อะไรที่มันแบบ มีสิ่งกีดขวางได้แต่ถ้าเกิดสปริงเกอร์ของเราเป็นแบบยาวเขาก็จะสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางระยะใกล้และยิงออกไปไกลได้ผมเปิดให้ดูว่าตัวเนี้ยมันทำงานยังไงพวกข้อต่อเนี้ยผมก็ติดตั้งไปแล้วที่มันเป็นระบบ4หุ่นผมก็ทำประตูน้ำตรงเนี้ยแล้วก็เปิดน้ำจ่ายออกไปน้ำก็จะไปออกตรงนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะผมเปิดแล้วนะ เราจะพยายามดีดขึ้นมา แต่ดีดครั้งแรกบางทีเขาอาจจะแรงดันไม่พอให้เพื่อนๆปิดก่อนครั้งนึง แล้วก็เปิดใหม่อีกรอบนึง ของเขาก็ทำงานได้เต็มที่ระยะการยิงสปริงเกอร์ตัวนี้นะสามารถทำได้ประมาณ 3-4 เมตร ขึ้นอยู่กับว่าความแรงและความดันน้ำของเพื่อนๆที่บ้านมีเท่าไหร่ถ้าเกิดแรงดันน้ำที่บ้านของเราไม่ได้มีมากนักเราสามารถใช้ประมาณ 1-2 หัวเนี่ยก็เอาอยู่ท่อเมนควรจะเป็นท่อใหญ่นะครับแล้วก็ท่อแยกให้เป็นท่อเล็ก สำหรับของหน้าบ้านผมตรงนี้มันอยู่ใกล้เครื่องปั๊มน้ำที่เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติที่จ่ายเข้าบ้านนี่แหละน้ำอันนี้ก็คือน้ำเข้าบ้านปกติผมสามารถใช้ได้อยู่ที่4หัวและระยะการยิงเนี่ยถือว่าโอเคส่วนสปริงเกอร์อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ1 2 3 4 5 หัวพอมันเป็น5หัวเนี่ยผมสามารถทำงานได้เพราะว่าสปริงเกอร์แต่ละตัวเนี่ยเขาไม่ได้ใช้น้ำเยอะมากแต่แรงดันน้ำเราเนี่ยควรที่จะมีพอเพียงสำหรับการใช้งานเต็มประสิทธิภาพขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมช่อง Mod Mows อย่างเสมอมาคนไหนชอบโปรอะไรชอบเดียวอะไรที่มีแอปม่วงแอปส้มตอนนี้เขาจัดโปร เกี่ยวกับบ้านและสวนเนี่ยหนักพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงสปริงเกอร์แบบนี้เราก็สามารถเข้าไปติดตามได้ลิงก์ทุกอย่างครับที่ผมใช้เองผมทิ้งไว้ให้อันไหนมีส่วนลดเยอะผมเลือกอันนั้นมาให้เพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูได้ตามความชอบเลยเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำเกี่ยวกับการซื้อของลักษณะแบบนี้สามารถคอมเมนต์ด้านใต้ได้เลยหรือเพื่อนๆเห็นอะไรที่ผมไม่ได้พูดในคลิปนี้เพื่อนๆสามารถถามคำถามเข้ามาได้แล้วผมยินดีที่จะตอบมากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกรอบนะครับสำหรับติดตามชมช่อง Mod Mows แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ